สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube ทั้งหลายนะครับ วันนี้ สวนของเราก็ได้มาพามาชมสวนนะครับ นะฮะมุมเก๋ๆของร้านเรานะครับ มีต้นไม้มาแนะนำหลายตัวนะครับ วันนี้ อย่างนี้ภูราชินีหินอ่อนนะครับ ใครบอกไม่สวยเราบอกสวยไปก่อนแล้วครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Painted Lady นะครับ สวย ไซส์สวยๆใหญ่ๆ ฟอร์มบิ๊กบึ้มนะครับ มาชมที่สวนของเราได้เลยนะครับ ที่ตลาดต้นไม้อินโดจีนการ์เด้นนะครับ อะโลคาเซียฟลามิงโก้นะครับไม่รู้คนอื่นเขาเรียกอะไร แต่ผมเรียกฟลามิงโก้เนาะ ดูขาเขาครับสวยงามมาก นะฮะมีอีพีเหลืองนะครับอีพีเหลือง เบอร์2นะครับ เบอร์2มาเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น อีพีเหลืองเหมือนกันนะครับใบใหญ่บึ้มๆนะครับ ลูกค้ามาที่สวนเราก็มาเลือกชมเลือกซื้อหาได้เลยนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มีโกเดียสวยๆไซส์นี้ตั้งแม่ไว้อยู่นะครับทำแม่พันธุ์อยู่รอการขยายพันธุ์ต่อไปนะฮะ ไอ้ที่มาก็อยู่ใน YouTube ก็ กดติดตามหรือกด ที่ Facebook เลยสมชายกับต้นไม้ได้เลยนะครับนี่ฉลุยักษ์เลสเชน่านะฮะ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อเลือกหาในร้านของเราได้เลยนะครับ Philodendron Splendid เนาะ ครับผม ลายสวยๆเทพๆนะฮะไม้เขียวช่วงนี้กำลังมานะครับ ใครยังไม่มีเก็บรีบเก็บนะฮะรีบเก็บนะครับ นะฮะ สายกล้วยนะครับกล้วยด่าง น้ำว้าไอศครีมนะฮะ สวยๆเทพๆนะครับ ด่างจัดๆแบบนี้นะครับ ด่างจัดๆนะฮะใบใหม่มันก็ด่างจัดๆนะฮะสำหรับฟลอริดาของเราก็มีนะฮะมาเลือกชมได้เลย ราคาย่อมเยา นะครับทักแชทได้เลยครับ กล้วยปลาปัวก็มีนะฮะป่าปลาปัวลายสวยๆเทพๆนะครับ นี่นะฮะ ส่วนตัวนี้เรื่องไหมนาชมพูรอการขยายอยู่นะครับรอการขยายอยู่ ให้ดูชมไปก่อนนะครับ สวยๆ เห็นก็ ติชมทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ไหลเหลืองรอการขยายอยู่นะครับ จินนี่บลูนะครับ โกดมิ้นท์นะฮะของเราก็มีนะครับ เฟิร์นสวยๆ แมดโดเวล Philodendron แมดโดเวลนะฮะ สวยๆให้ดูภาพนิ่งๆไปก่อน อาจจะลายตานิดนึงเนาะน้องแดงอินโดเราก็เพิ่งจะมีทำคลอดขึ้นมาครับเพิ่งจะได้นะครับ อ่ะเราไปดูมุมอื่นกันบ้างเนาะ นะฮะ ส่วนมุมนี้ นะครับ ก็จะให้ชมมุมนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โมจิโต้โมจิโต้อัปเดตที่ร้านเราก็มีนะ โมจิโต้สวยๆไซส์บิมบิม ไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ช่วงนี้หน่อก็ เริ่มมาละนะฮะหน่อเริ่มมาละซ้ายขวานะครับ หน่อเริ่มมาละ หน่อบึ้มบึ้มนะครับนี่หน่อเขานะครับนี่ครับหน่อเขานะครับนี่หน่อเขา สวยๆ ก็ราคาไปไกลแล้วครับช่วงนี้ แต่ร้านเราก็ยังขายราคามิตรภาพอยู่นะฮะ พาไลโซนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะ ฮะ กล้วยด่างฟลอริดาไซส์บึ้มบึ้มยักษ์ยักษ์ นะฮะ มาเซลฟี่กันที่ร้านของเราได้เลยนะครับ ยันสแลนละตอนนี้ใหญ่มาก ตัวนี้หน่อก็จะประมาณ 5-6 หน่อแล้วครับอัปเดตหน่อ นิดนึงก็ไซส์นี้ก็เริ่มตุ่มตาหมดแล้วครับ รอน้องๆเพื่อนๆพี่ๆมารับไปดูแล ช่วงอีก 2-3 เดือนครับอีก 2-3 เดือนนะฮะ ก็ ไซส์นี้ domestic นะฮะให้โชว์ไปก่อนเนาะยังไม่ได้ขาย Bubble Mark นะฮะน่ารักน่ารัก Strawberry Shake นะครับ นี่กุ้งเผือก <laughs> เผือกจริงครับอันนี้ หน้ากากฟาโลส่วนหน้ากากฟาโลเนี่ยที่ร้านเรามีอยู่นะครับ ปรึกษาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับมีหลายตัวอยู่นะครับ หน้ากากฟาโลของเราก็ อัปเดตเช้านี้นะครับ ที่ตลาดต้นไม้อินโดจีนการ์เด้นนะครับ ร้านสมชายกะต้นไม้นะครับ ชื่อเดียวกับ Facebook เลยนะครับ มุมน่ารักน่ารักของเรา นะฮะที่สวนเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Black Velvet ก็มีนะครับ Black Velvet สนใจก็ ทักแชททาง inbox เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ หน้าวัวใบนะครับหน้าวัว นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อัปเดตไปข้างหน้านิดนึงเนาะครับ ส่วนใครยังไม่มีต้นไหนหรืออยากได้ต้นไหนทัก inbox เรามาหรือทักแชทมา สอบถามราคาหรือสอบถามต้นไม้ครับตอนนี้ด่างนะครับฟลอริดานะครับ ได้ต้นไหน <coughs> เบอร์กันดี้นะครับสวยๆ Pink Princess ที่ไม่ด่างนะครับ วาสนาสามสี โมจิโต้โมจิโต้ก็รอลูกอยู่นะครับรอลูกอยู่ ก็มีตัวนี้ ขิงด่างคาด่างอะไรเนี่ยนะครับสวยเทพๆลายฟลอริดานะครับสวยๆเลยนะใครยังไม่มีก็อัปเดต ทักแชทเรามาได้เลย ภูด่าง ใบแอปเปิลนะครับสวยๆไม้ตัวนี้เป็นไซส์ยักษ์นะครับถ้าขึ้นหลักได้สวยมาก นะฮะ ฟลอริดาไซส์นี้สนใจก็ทักมาได้เลยครับสูงเมตรกว่านะครับ อะโลคาเซีย เวนติไอแต่ตัวไม่ด่างนะครับตัวนี้ อะโลคาเซียสติงเลสติงเลก็คือกระเบนนะครับสวย เสือพานนะครับมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ตัวไหน ที่พ่อค้าไม่ได้แนะนำก็ถ้าเห็นก็ แคปรูปไว้ได้เลยนะครับสติงเลเขามีหลายตัวอยู่นะครับหน้ากากฟาโลนะครับหน้ากากฟาโล มีเหมือนกันนะครับหน้ากากฟาโล เรื่องไม้นาด่างขาวนะครับ กล้วยเสือพานแล้วก็มีนะครับอัปเดตให้ลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับกล้วยเสือพานราคาย่อมเยาวครับทักแชททัก inbox มาเนาะ ครับผม นี่น้องแนนซี่ ไม้กระแสนะครับไม้สะสมคนที่ยัง เล่นไม้ มีหลายตัวอยู่นะครับณวันนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ ถ้า inbox ไว้เลยครับนี่ไงภูแอปเปิล ภูด่างใบแอปเปิลนะครับไซส์ใหญ่บึ้มบึ้มขึ้นหลักนะฮะไซส์เล็กเราก็มีขายนะครับ เพื่อนก็ เข้ามาดูสนใจตัวไหนก็ แคปชั่นไว้เลยครับ นะฮะ ไซส์ใหญ่แนนซี่ไซส์ใหญ่ๆบึ้มบึ้มนะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยครับ ต้นบึ้มบึ้มแล้วนะฮะใหญ่สูง เพียงคอนะฮะ ฟลอริดาที่ร้านเรานะฮะ บึ้มบึ้มเลยนะฮะบอนทองกระดาษดองด่างนะฮะ อัปเดตในป่าบ้างนะครับ นี่อัลบ้า อะโลคาเซียอันบ้านะครับ ส่วนพวกบอนนาญี่ปุ่นหรือ Yellow Splash เนี่ย สักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะน่าจะได้ มาเยอะอยู่นะครับแต่ตอนนี้สักอาทิตย์นี้ยังตัดไม่ได้เนาะ นะครับผมสวยๆนะฮะอัปเดตให้เพื่อนดูกันเนาะ บีโกเนียสวยๆนะครับนี่เอื้องไม้นาป่าดอกชมพูเทพๆ กล้วยป่าด่างลายหินอ่อนแล้วก็มีจัดให้นะครับป่าด่างลายหินอ่อนดูสวยๆนะฮะ นี่ครับเวนติไอด่างนะครับอะโลคาเซียเวนติไอ นะฮะชมสวนกันเนาะวันนี้ครับ Yellow Splash ครับบอนนาญี่ปุ่นนะฮะใครยังไม่ได้ไม่มีก็จัดมาเลยนะครับ ไม่ได้เปิดรับจองนะครับมาเจอกันที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวผมจะ แจ้งในโพสต์นะครับ สมชายกับต้นไม้นะฮะติดตามและกด ไว้นะครับ นี่ไฮไลท์ของเราคือน้องแนนซี่นะฮะ แนนซี่ข้างผนัง กำแพงบ้าน บอนท้องด่างนะครับบอนท้องด่าง ให้ลูกยากครับไม้ตัวนี้ ไซส์เลี้ยงไซส์นี้เลี้ยงมาเป็นปีละปีกว่าละ นะครับสวยมาก นะครับใครยังไม่มีก็ ไม่มีนะครับผมยังไม่มีรู้จะหาที่ไหนให้ลูกค้า แล้วที่ร้านปลูกไว้2ต้นก็ ไปปีกว่ากับ2ปีแล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมครับลูกไม่มีไข่ไม่มี ไม่รู้จะทำยังไง ใครมีข้อมูลดีๆ ข้อมูลดีๆช่วยแชร์ประสบการณ์ให้บ้างนะครับนะผมดูต้นสวยสวยเอกลักษณ์ พริกไทยด่างเราการขยายนะครับ ต้นละไม่กี่บาทหรอกครับ ไซส์ 2,000 2,500 ครับ เนาะ ไซส์ 2,000 2,500 มีหลายราคาครับ ใบละก็มีครับเดี๋ยว วันไหนได้ทำไว้แล้วเดี๋ยวแจ้งในโพสต์ให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆได้ดูนะครับ ฟลอริดาเราก็ คลอดน้องออกมาหนึ่งหน่อละ ไหนขอดูสิ คลอดน้องแล้วเนาะเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ ไซส์บึ้มๆนะครับต้นไซส์แม่พันธุ์ฟลอริดาของเรา พบเจอกันที่ตลาดต้นไม้อินโดจีนการ์เด้นได้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ มีตัวไหนที่ เพื่อนๆเห็นแล้วถูกใจก็ แคปชั่นไว้นะครับ แล้วก็สอบถามราคาได้เลยนะครับนี่แมดโดเวลนะครับมีราคาย่อมๆให้มีหลายตัวอยู่นะครับ แนนซี่นะแนนซี่ราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆทักแชททัก inbox ได้เลยครับ นี่อีพีเหลืองนะครับไม่ใช่พลูด่างนะครับไม่เข้าใจผิด ฟิโลเลนดอนนะครับ Skeleton Key นะฮะ Skeleton Key ก็เป็นหางกระเบนอีกตัวหนึ่งแต่เป็นฟิโลนะครับไม่ใช่สติงเลย์ไม่ใช่อะโลคาเซียนะครับ เลื่อยขึ้นหลักสวยๆนะฮะตัวเล็กแล้วก็มีขายนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนจันประกายดาวเพื่อนๆอัปเดตติดตามรอไว้เลยครับเพราะว่าผมมีตัวเล็กอยู่กำลังทำจำนวนอยู่นะครับ ทำจำนวนอยู่ อะโลคาเซียโนบิลิสนะครับโนบิลิสก็สวยเอกลักษณ์ของเขาฮะเขามังกรเลย ราคาย่อมเยาทักแชททัก inbox ได้เลยนะครับ บลูฮาวายนะครับบลูฮาวาย นะครับ ฉลุธรรมดาเนาะฉลุตัวอเดนโซดิไอนะครับขึ้นหลักแล้วสวยๆย่อมๆราคาไปพอมีจับต้องได้นะครับ อ่ะเรามาดูมุมนี้กันบ้าง มุมนี้ก็จะเป็นมุมรกๆเลอะๆหน่อยนะฮะ ส่วนพริกไทยด่างไอ้ชะพลูด่างเนี่ยรอก่อนนะครับผมกำลังทำอยู่นะครับ รอก่อนแล้วก็จะมีพวกเนี้ยตามพื้นตามพิงสปอร์ตทีคิงครับเงินพวกจำนวนเงินไหลมาทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีเน่าวัวใบนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ ไงฝากกดติดตาม ใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะครับ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะนำเสนอมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผม สมชายกะต้นไม้ ที่ตลาดต้นไม้อินโดจีนการ์เด้นนะครับพิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรก็ตามในนี้เลยครับ 098695 0986956323 นะครับ Facebook ก็สมชายกะต้นไม้ YouTube ก็สมชายกะต้นไม้เหมือนกันนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับผม